ว้าวนักท่องเที่ยวตอนนี้มาเยอะมาก สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กายอยู่ที่ชั้นที่ 7 นะครับผม ไอคอนสยามเหมือนเดิมนะครับผมคลิปนี้มาอัปเดตภาพบรรยากาศชั้นดาดฟ้าไอคอนสยามนะครับไอคอนสยามก็เป็นห้างหนึ่งที่ นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวมากที่สุดแล้วนะครับผมในประเทศไทยนะครับเป็นห้างติด กับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมนี่ ขึ้นมาข้างบนนี่ก็จะเห็นชาวต่างชาติส่วนใหญ่นะครับผม ว้าวทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นแท่งไฟนะครับ แท่งไฟเรืองแสง บ่ฮู้ว่าพี่ FC เคยขึ้น กันมาหรือยังนะครับผมชั้นที่ 7 ของห้างไอคอนสยามนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวขึ้นมาเยอะเลยนะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาอยู่ที่ 6:30 นะครับ 6:30 ก็จะเป็นเวลาที่นักท่องเที่ยว มาเที่ยวเยอะที่สุดแล้วนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะเขาก็จะเลือกมาเที่ยว เวลา 5-6 โมงขึ้นไปนะครับชั้นที่ 7 บอกเลยว่าเป็นชั้นที่ วิว กรุงเทพอีกวิวหนึ่งที่สวยมากนะครับผมจะมองเห็นวิวแถวๆสาทรนะครับ สาทรสีลม สวยมากย่านนี้ก็จะเป็นย่านแถวๆฝั่งนี้จะเป็น น่าจะเป็นแถวเยาวราชนะครับตรงนู้นนะเยาวราชไม่ค่อยมีตึกเท่าไหร่นะ แต่ถัดไปไม่แน่ใจว่าเป็นย่านไหน นะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาตินะครับผมมาเยอะมากๆเลย ข้างบนนี้ปัจจุบันนี้ มันจะเป็นร้าน ขายเครื่องดื่มนะครับผมนะ ขายเครื่องดื่ม บริเวณด้านหน้าก็จะเป็น ร้านขายเครื่องดื่มครับ ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งแบบนี้นะครับ สวยไหมทุกคน บรรยากาศตอน 6:30 นะครับผมนักท่องเที่ยวมาเยอะแล้ว ก็บอกได้ว่าเป็นจุดนี้เป็นจุดที่ขึ้นมาฟรีนะพี่น้องนะขึ้นมาฟรีด้วยบ่ต้องเสียเงินสักบาทเลยพี่น้องนะขึ้นมา เนี่ยคือ อิหยังก่อน เนี่ยคือว่าเป็นแบบดึงดูดนักท่องเที่ยวนะพี่น้องนะดึงดูดนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะให้มาเที่ยว ไอคอนสยามกันนะแล้วตึก นี่ทุกคนตึกที่สูงที่สุดในไทย ก็ยังเป็น ตึก แมกโนเลีย วอเตอร์ฟรอนต์รีซิเดนซ์ทุกคน at ไอคอนสยามนะครับผม ยังครองแชมป์อันดับที่1อยู่นะปี 2024 บ่แน่ อีก 2-3 ปีก็ น่าจะมีตึกที่สูงกว่านี้อีกนะทุกคน บรรยากาศบอกเลยว่า ศูนย์มักมาเที่ยวนะไอคอนสยามเป็นห้างหนึ่งที่ศูนย์มักมากๆเลยเพราะว่า เป็นห้างหนึ่งที่เขาสามารถให้เฮาขึ้นมาได้ฟรีๆเลยชั้นที่2ชั้นที่7นะคนนะชั้นที่2ก็จะเป็น ไอคอนสยามพาร์คนะทุกคนนะเป็นสวนลอยฟ้าสวนลอยฟ้าริมแม่น้ำเจ้าพระยานะ แต่ตรงนี้ก็เหมือนสวนไหมมันก็ไม่ใช่สวนซะทีเดียวนะครับผมมันจะเป็นแบบ นี่ ก็ไม่ใช่สวนซะทีเดียว แต่ชั้น2นะมันจะเป็นแบบสวนเลยนะครับสวนลอยฟ้าเลย นักท่องเที่ยวเขาก็จะมานะครับผมตรงนี้ ซึ่ง ศูนย์ว่าจะมาถ่ายตอนน้ำพุเปิดด้วยนะครับผมแต่ว่า น่าจะทำเป็นคลิปเนี่ยเพราะว่าน้ำพุหน้าห้างไอคอนสยามเขาปรับเวลานะทุกคนนะ คือปัจจุบันนี้มันจะมี3เวลานะตั้งแต่1 ทุ่ม 2 ทุ่มถึง3 ทุ่มนะครับผม คลิปน้ำพุก็จะแบ่งเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเพราะว่าศูนย์ไม่ได้มาถ่ายน้ำพุให้ทุกคนได้ดู นานแล้วนะถ้าจะพูดแล้วก็มันนานแล้ว น่าจะเป็นเดือนแล้ว ทุกคนวิว กรุงเทพมหานครนะครับผม เราก็จะมองเห็นหลายๆย่านเลยนะครับนะ เห็นไหมทุกคนเรือโอ้นักท่องเที่ยวทุกคนเต็มเรือ นักท่องเที่ยวเต็มเรือเลย ว้าว สุดอลังการ ไทยแลนด์เมืองยิ้มนะครับผม คนไทยก็มาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ปกติน้ำพุเขาจะเปิดประมาณ6:30นะครับผมนะแต่ปัจจุบันนี้เขาปรับขึ้นได้ที่เห็นในเขา standby นะครับผม standby น้ำพุ ยังไม่ได้เปิดแบบจริงนะถ้าเปิดจริงก็จะมีเพลงประกอบด้วย นี่ก็คือเปิดเพื่อ เรียกนักท่องเที่ยวนะครับเรียกนักท่องเที่ยวก็ว่าได้นะครับเนี่ย ถ้าเปิดจริงนี่1 ทุ่มนะครับปัจจุบันถ้า PFC จะมาก็ สามารถมาได้นะครับผมนะเพราะว่าเขาเปลี่ยน เวลาแล้ว เราก็จะเห็นเรือต่างๆมากมายนะครับผมเนี่ย ริมแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าไปฝั่งโน้นก็จะเป็น จะไปเอเชียทิกนะครับผมนะ ขึ้นไปฝั่งโน้นจะเป็น สะพานตากสินมหาราช BTS Skytrain นะครับผมนะ
एक दफ़ा मैंने कोई दफ़ा इधर एक दो दफ़ा मैंने देखी है।
เรือมาอีกแล้ว ทุกคนเห็นหลังคาสีน้ำเงินไหมทุกคนนั่นก็คือท่าเรือศรีพระยาครับผม ท่าเรือศรีพระยา เป็นท่าเรือข้ามฟากนะครับผมนะข้ามฟากจากศรีพระยามาไอคอนสยามเขาก็จะไปส่งเราตรงนั้นนั่นเอง ปัจจุบันนี้ค่าเรือข้ามฟากจากไอคอนสยามไปศรีพระยา6 บาทนะครับผม และจากไอคอนสยาม ไปสาทรก็ประมาณ8 บาทนะครับผมปัจจุบัน 8 บาทนะ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวขึ้นลงเรือนะเรือที่ทุกคนเห็นนี่ก็จะเป็นเรือนำเที่ยว30 บาทนะครับผมนะ30 บาทตลอดสาย จากเอเชียทีคนะครับผมนะไปสุดอยู่ที่ท่าพระอาทิตย์นะครับผม ท่าพระอาทิตย์ก็เป็นจุด เชื่อมต่อกับ ถนนข้าวสารนะครับผมนะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันเยอะเลยโดยเฉพาะชาวต่างชาติ ว้าวล่าสุดทุกคน นักท่องเที่ยวกับ การที่ว่านิยมนะทุกคนนะนิยมมาเที่ยวเมืองไทยกันมากๆเลยนะช่วงนี้ ที่ว่าเมืองไทยก็ ประสบความสำเร็จนะเรื่องการท่องเที่ยวนะปัจจุบันนี้ก็ 3-4 เดือนผ่านมาในการนักท่องเที่ยวก็ เพิ่มขึ้นเป็น12 ล้านนะทุกคนนะ12 ล้านกว่าคนนะทุกคน12 ล้านกว่าคนนะก็ถือว่าแซงหน้าหลายประเทศนะที่อยู่ใน อาเซียนก็ว่าอะไรหรือว่าที่อยู่ในเอเชียนะครับผมนะ เอเชียอาเซียนเนี่ยก็คือไทยนี่แหละนะเอเชียก็ยัง น่าจะยังเป็นไทยคือเก่า นะครับผม เพราะว่าไทยเข้ากับติดระดับโลกนะอันนี้บ่ได้อวยบ่ได้หยังก็คือมีในข่าวอยู่แล้ว ก็มีในสถิติอยู่แล้วทุกคนนะก็แค่เอามาบอกซื่อๆว่าไทย การท่องเที่ยวเขาดีนะ นี่ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น Starbucks นะครับผมนะฝั่งนี้ก็จะเป็นร้าน Starbucks นะทุกคน Starbucks นี้ก็จะมี2ชั้นนะข้างล่างก็จะมีชั้นหนึ่งข้างบนก็จะมีชั้นหนึ่งแต่ถ้าให้ดีสุดก็จะเป็นชั้นที่7นะครับผมนะชั้นที่ศูนย์ยืนอยู่ณตอนนี้นั่นเอง ว้าวสวยมาก นี่ทุกคนตึกนี่ตึกที่เห็นทุกคนนี่ เมื่อก่อนศูนย์เห็น เฮลิคอปเตอร์ลงตึกนี้นะเรื่อยๆนะ เห็นเรื่อยๆเลย ไม่รู้ว่าเจ้าของตึกเขามีเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่า <laughs> นี่ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมนะครับผมนะ ศูนย์เคยเดินผ่านนะใหญ่มากเลยทุกคนนะ ใหญ่จริงๆนะเรามองแบบนี้ก็ไม่เหมือนใหญ่เท่าไหร่นะแต่ พอเดินใกล้นะทุกคนนะใหญ่จริงๆและนี่ก็คือตึก King Power มหานครนะครับผมนะตึกที่สูงอันดับที่2ของเมืองไทยนะ สวยงาม ไปเดี๋ยวเราเดินดู แท่งไฟตรงนี้นะครับผมนะ แท่งไฟเรืองแสงเป็นไฟ LED นะที่สวยมากเลย นี่สวยไหมทุกคน จะเต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับผมนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติเยอะมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับ ชาวต่างชาติมาเยอะ มาแล้วต้องติดใจนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น วานะครับผมวา ร้านแบบ เกี่ยวกับเหล้ากับเบียร์นะครับผม นี่สวยจริง ตอนเย็นรู้สึกว่าจะมีลม พัดมาเบาๆนะคนนะ บริเวณ ร้านเครื่องดื่มเขาก็ร้านน้ำเนี่ยไม่ใช่ร้านน้ำสิ ร้านขายเครื่องดื่มนี่เขาก็จะ มีเส้นนะทุกคนนะ กั้นไว้ ลมไม่ค่อยนะทุกคนนะมันแรงเลยนะ ค่อนข้างที่จะแรงนะไม่ใช่ว่าเบาๆนะเนี่ย ว้าวนักท่องเที่ยวตอนนี้มาเยอะมาก เอาละทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงสั้นนี้ก่อนเด้อทุกคนนะคลิปนี้ก็พาทุกคนมาอัปเดตภาพบรรยากาศไอคอนสยามชั้น 7นะครับเป็นชั้นดาดฟ้าที่นักท่องเที่ยว ชอบขึ้นมา ถ่ายรูปบรรยากาศนะครับผมนะกรุงเทพมหานครนะกรุงเทพมหานคร นี่ก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับผม เอาละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ